คำถามจาก YouTube คุณหมอคะจากคุณจงพรหมนะคะบอกว่า ขนาดอวัยวะเพศชายเนี่ยมาตรฐานรอบวงเท่าไหร่ครับมีผลต่อความสุขสมของผู้หญิงไหมครับ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ก็ทั่วๆไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ เรียกว่า micropenis หรือว่าอวัยวะเพศเล็กชายเล็กจริงๆเนี่ยไม่ค่อยเจอเนาะ
ค่ะ
2-3 เซนอะไรเงี้ย5 เซนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเจอหมายถึงความยาวนะคะเส้นรอบวงก็ทั่วๆไปนะคะ
อืม
วันก่อนเขามีโฆษณาอยู่เกี่ยวกับว่ามีเส้นรอบวงเท่าไหร่นะคะก็สรุปว่านะคะอย่าไปคิดมากเรื่องขนาดนะคะขนาดเนี่ยสำคัญเหมือนกันแต่ไม่ได้สำคัญที่สุดเนาะ
ค่ะ อา
และ
ค่ะ
ไทยส่วนใหญ่ก็จะมีขนาดมาตรฐานของเขาเองนะคะขนาดเท่ายางอนามัยนะคะทั่วๆไปก็จะเป็นขนาดนั้นซึ่งก็ให้ความสุขได้ดีอย่าไปคิดมากอย่าไปเปรียบเทียบในหนังในพรทั้งหลายนะน้องต่างเนาะ
อืมๆ ค่ะ
นะคะ เพศชายนี่ให้วัดตอนมันแข็งตัวนะคะ
อืม
ตอนที่มันอ่อนตัวเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไปอย่าไปเทียบเขานะคะใจเย็นๆนะคะแต่ถ้าเป็นเพศจริงจากขนาดของอวัยวะเพศ
<chuckles> ค่ะ
นะคะบางคนบอกฝ่ายหญิงบ่นอะไรก็คุยกันนะคะว่าจะแก้ไขปัญหานี้ค่ะ
ค่ะ